วิดีโอแนะนำเมนูบันทึกใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงิน เราสามารถเข้าถึงเมนูได้โดยการกดไปที่เมนู บิลขาย บันทึกใบกำกับ แล้วก็จะเจอกับเมนูบันทึกใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินมานะคะ หรือเราจะนำ short key TAX มากรอกที่ช่องนี้ แล้วกด Enter บนคีย์บอร์ด ก็สามารถเข้าถึงเมนูนั้นได้เหมือนกันนะคะ ในหน้านี้นะคะใช้เพื่อออกใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินให้ลูกค้า เพื่อเป็นหลักฐานการรับชำระเงินนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราจะมาดูในส่วนของประเภทเอกสารนะคะ จะมีให้กัน2ประเภทนะคะ ถ้าเป็น Customer Tax Invoice ABB จะเป็นใบกำกับภาษีอย่างย่อ แต่ถ้าเราต้องการบันทึกใบกำกับภาษีเต็มรูปให้เลือก Customer Tax Invoice ค่ะ Job Description นะคะ เป็นช่องสำหรับใส่ชื่อโครงการนะคะ ถ้าเรามีชื่อโครงการอะไรเราก็ใส่ลงไปนะคะ ต่อไปนะคะในส่วนของรหัสลูกหนี้ ระบบจะ default เป็น cash มาให้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะคะ เราจะใช้วิธีพิมพ์เองหรือว่ากดปุ่มเบาก็ได้นะคะ ระบบก็จะ auto complete มาให้นะคะ เมื่อเราพิมพ์ไป 1 ตัว หลังจากนั้นนะคะ จะแสดงข้อมูลของลูกหนี้มาให้นะคะ สามารถแก้ไขหรือว่าเพิ่มเติมข้อมูลได้นะคะ ในรหัสลูกหนี้นะคะ ยังสามารถตั้งค่าให้จำกัดวงเงินได้นะคะ แล้วก็จะแจ้งเตือนเมื่อเกินวงเงินที่จำกัดนะคะ สามารถไปตั้งค่าได้ในหน้าเพิ่มแก้ไขรายชื่อลูกค้านะคะ ดูวิธีทำได้จากวิดีโอเพิ่มแก้ไขรายชื่อลูกค้าเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะลองมายกตัวอย่างดูนะคะ ว่ารหัสลูกหนี้ที่ถูกจำกัดวงเงิน จะแจ้งเตือนยังไงนะคะ เราก็เลือกมา ระบบก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะคะว่าเกินวงเงินแล้วนะคะ การแจ้งเตือนนะคะจะขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของเรานะคะ มีให้เลือก4ประเภทด้วยกันค่ะในหน้านี้นะคะ ยังสามารถอ้างอิงใบเสนอราคาและใบจองสินค้าได้นะคะ ข้อมูลลูกหนี้กับสินค้านะคะ ก็จะแสดงตามการอ้างอิงนะคะ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เองนะคะ แล้วลงมาดูในส่วนของพนักงานขายนะคะ ระบบจะ default ตาม user login มาให้นะคะ แต่เราก็สามารถแก้ไขได้นะคะ ในส่วนของเงื่อนไขการชำระเงินนะคะ ในตอนแรกระบบจะ default เป็น cash มาให้นะคะ คือเงินสด แต่ว่าถ้าลูกหนี้รายนี้นะคะ ได้มีการตั้งค่าเงื่อนไขการชำระเงินเริ่มต้นไว้นะคะ ระบบก็จะแสดงตามการตั้งค่านะคะ แต่เราก็สามารถแก้ไขได้นะคะ ต่อไปในส่วนของช่องจัดสินค้าออกทันทีสำหรับรายการที่ไม่ได้อิงใบจองนะคะ ถ้าเราไม่ได้อิงใบจองแล้วเราเลือกจัดสินค้าออกทันทีปุ๊บ เมื่อเรา submit เอกสารนะคะ สินค้าก็จะถูกตัดจ่ายออกทันที โดยที่เราไม่ต้องไปตัดจ่ายสินค้าที่หน้ารายการเตรียมจ่ายสินค้านะคะ สำหรับช่องนี้ค่ะคือช่องจองสินค้าสำหรับรายการที่อ้างอิงใบจองนะคะ ในกรณีที่สินค้าในใบจองยังไม่ได้ใส่จำนวนขอจองนะคะ ระบบก็จะไปจองสินค้าให้โดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าเราไม่ได้อ้างอิงใบจองนะคะ เราก็ไม่ต้องเลือกนะคะ ต่อไปนะคะเรามาใส่รหัสบาร์โค้ด เราจะใส่เองหรือกดปุ่มเบาหรืออีกวิธีหนึ่งง่ายๆเลยนะคะ โดยการยิงบาร์โค้ดที่ตัวสินค้าเลยค่ะ เราก็เลือกมา1รหัสนะคะ เมื่อเลือกแล้วก็จะแสดงรหัสสินค้าคลังสินค้าที่เก็บสินค้านะคะ รายละเอียดสินค้าซึ่งสามารถแก้ไขได้นะคะ แก้ไขแล้วเรากดโอเคนะคะ แล้วก็แสดงจำนวนสินค้าคงเหลือนะคะ ในช่อง BL นี้นะคะ จำนวนแจ้งหนี้จะ default เป็น1มาให้นะคะ สามารถใส่เพิ่มเติมได้นะคะ และราคาก็จะแสดงขึ้นมาให้นะคะ แล้วก็สามารถแก้ไขราคากับจำนวนแจ้งหนี้ได้นะคะ ตามต้องการเลยค่ะ ระบบของเรานะคะยังมีการเปลี่ยนแปลงราคาสินค้าให้นะคะสำหรับรหัสสินค้าเดียวกัน แต่ถ้าอยู่คนละบรรทัดแบบนี้นะคะ เมื่อเราเลือกเปลี่ยนราคานะคะ บรรทัดหนึ่งระบบก็จะเปลี่ยนบรรทัดอื่นๆให้นะคะสำหรับรหัสสินค้าเดียวกันนะคะ แล้วระบบก็ยังมีส่วนลดรายตัวสินค้าให้เราเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเปอร์เซ็นต์หรือว่าแบบจำนวนเงินนะคะ ถ้าเรามีส่วนลดเราก็ใส่ในช่องนี้ได้เลยนะคะ เมื่อกด Enter ปุ๊บ ระบบจะแสดงมาให้นะคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ระบบยังสามารถดูประวัติการขายสินค้าสำหรับลูกค้ารายนี้ได้นะคะ โดยการกด Ctrl H ที่ช่องรหัสสินค้านี้นะคะ ก็จะขึ้นประวัติการขายมาให้นะคะสำหรับรหัสลูกค้านี้นะคะ แล้วลองมาดูนะคะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายอื่นๆ ถ้าเรามีค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ แล้วกรอกในช่องนี้นะคะ เช่นค่าขนส่ง ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดนะคะ นอกจากส่วนลดรายตัวสินค้าแล้วเรายังมีส่วนลดรวมท้ายบิลให้ใส่ด้วยนะคะ ถ้ามีก็ใส่ได้ในช่องนี้นะคะ และระบบก็จะแสดงจำนวนเงินไม่รวมภาษี ในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่ม เลือกได้เลยนะคะ ว่าต้องการบวกเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ ระบบจะคำนวณจำนวนเงินรวมภาษีมาให้เลยนะคะ และแสดงจำนวนยอดค้างชำระนะคะ เราจะมาทำการชำระเงินนะคะ โดยที่สามารถเลือกได้นะคะว่าจะชำระแบบไหนนะคะ แล้วก็สามารถเลือกชำระได้มากกว่า1แบบนะคะ ตอนแรกเราจะมาชำระด้วยเงินสดก่อนนะคะ เราก็ใส่ไปว่าเราต้องการชำระเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็เลือกมาชำระแบบเช็คนะคะ เราก็ใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็กรอกจำนวนเงินที่ต้องการชำระนะคะ ระบบก็จะขึ้นยอดชำระมาให้นะคะ ถ้ามียอดค้างก็จะขึ้นมาให้และก็แสดงเงินทอนนะคะ เมื่อเราใส่ข้อมูลเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็กด Submit นะคะ เพื่อบันทึก ระบบก็จะแสดงเลขที่เอกสารมาให้นะคะ เราก็กดโอเคเพื่อดูแบบฟอร์มนะคะ แบบฟอร์มจะมีต้นฉบับและสำเนามาให้นะคะ เราสามารถเลือกปริ้นออกมาเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเซฟเป็นไฟล์ PDF ส่งอีเมลให้ลูกค้าก็ได้นะคะ เมื่อเราบันทึกใบกำกับภาษีเสร็จแล้วนะคะ จะไปแสดงที่หน้ารายการใบกำกับภาษีนะคะ เราใช้ shortcut key TAXL เพื่อไปยังหน้านั้นเลยค่ะ แสดงในรายการแรกนะคะ เราก็จะแสดงเป็นสถานะจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถดูรายละเอียดในส่วนอื่นๆของหน้านี้ได้นะคะ จากวิดีโอรายการใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินนะคะ เราอยากจะกดเข้าไปที่เลขที่เอกสารเพื่อดูประวัติการชำระเงินก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลย ก็แสดงประวัติการชำระเงินว่าชำระแบบไหนเท่าไหร่นะคะ นอกจากไปแสดงที่หน้ารายการใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินแล้ว ยังแสดงอีกหน้าหนึ่งนะคะ เป็นส่วนของฝ่ายคลังนะคะ คือหน้ารายการเตรียมจ่ายสินค้านะคะ เพื่อรอตัดจ่ายสินค้านะคะ เราจะไปหน้านั้นโดยการใส่ shortcut key GIL นะคะ ก็จะมายังหน้านี้นะคะ ถ้าเราติ๊กเลือกจ่ายสินค้าออกทันทีในตอนแรก จะยังไม่ขึ้นที่หน้านี้นะคะ เพราะว่าระบบจะแสดงเฉพาะรายการสินค้าที่ยังทำรายการไม่เสร็จนะคะ ถ้าเราอยากให้แสดงเราก็เลือก Status นะคะ แล้วก็กดค้นหาค่ะ ก็จะแสดงเลขที่เอกสารของเรามาให้นะคะ เป็นสถานะ fully complete คือมีการตัดจ่ายสินค้าออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูรายละเอียดของหน้านี้ได้จากวิดีโอรายการเตรียมจ่ายสินค้าค่ะ